อ้าวเธอคือพจมานสินะลุกขึ้นมานั่งกับพื้นทำไมนี่บ้านทรายทองไม่ใช่บ้านสี่เสา
พี่ชายใหญ่ครับ คนเสื้อแดงจะพอแล้วยังพี่ชายใหญ่ครับพี่พจมานสวยไหมคะ
เป็นเด็กเป็นเล็กรู้ว่าสวยเป็นยังไงไม่สวยเป็นยังไงได้ยังไง
รู้สิคะพี่พจมานสวยแบบประชาธิปไตย ส่วนพี่หญิงใหญ่ก็ธรรมดาธรรมดาแต่หญิงเล็กสินะไม่ไหวเลย
นี่มันจะมากไปแล้วนะชายน้อยเห็นพวกไพร่เนี่ยดีกว่าพี่กว่าเชื้องั้นเหรอฮะ
อย่าค่ะอย่าค่ะ คุณท่านคงไม่ได้ตั้งใจอย่าทำอะไรเลยนะคะ
อย่าอย่านะคะ
ไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีเลยนะรักประชาธิปไตยแล้วยังจะเป็นคนดีขนาดนี้อีกเหรอเนี่ย
ก็เห็น
แล้วใครใช้ให้เธอแจ๋มายุ่งเรื่องของครอบครัวคนอื่นเขาฮะ
พี่พจมาน
อ้าว
ดูพี่พจมานเลยคะพี่หญิงใหญ
ปล่อยมันนะ
่
เก่งมาก
แล้วชายกลางจะคุ้มกับพี่วิทย์หาเตะหรือเปล่าเนี่ย
เก่งมากลูก เก่งมากอุ้ยแม่นี่แทบจะทนไม่ไหวชายกลางทำไมลูกจะต้องไปประคองไว้อย่างนั้นแม่ทนไม่ได้ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวไขข้ออักเสบ
พี่หญิงใหญ่ดูดิ
หญิงเล็กเราทนไม่ได้ละ
ใช่ค่ะ
แม่ขันก็เยอะมากเลยเราไปเปลี่ยนเสื้อแดงไปทำเนียบดีกว่า
ใช่ค่ะไปเปลี่ยนเสื้อแดงกันเถอะค่ะหม่อมแม่
พี่หญิงใหญ่คะชายน้อยเขินจังเลยแล้วพี่หญิงใหญ่จะหาใครเสื้อแดงมาเป็นคู่กับพี่หญิงใหญ่สักคนไหมคะ
หญิงใหญ่คิดว่าหญิงใหญ่เล็งไว้แล้วคนหนึ่งตรงนั้นน่ะ
จ้างั้นเราไปเถอะค่ะปล่อยให้
ไปเถอะค่ะ
พี่ชายกลางกับพี่พจมานเขามีความสุขกับราชาธิปไตยนะคะ
โอ้โห รู้สึกว่าเออจะเป็นกันไปหมดนะคะบ้านทรายทองหลังนี้เดี๋ยวขอตัวเหมือนกันค่ะเดี๋ยวยังไงก็วันที่ห้าเจอกันพระบรมรูปทรงมานะคะ
เต็มสิบ เต็มสิบ
หัวใจผูกพันคิดถึงกันเพราะการต่อสู้ หนทางที่เราเดินอยู่เป็นทิศทางแห่งความชอบธรรม ทางประชาชนคนส่วนใหญ่ทุกยากตรากตรำทั้งถูกเยาะเย้ยเหยียบซ้ำประนามว่าโง่งมงาย หัวใจผูกพันฝันถึงวันฟ้าเป็นสีใหม่ แสงทองทาบทายิ่งใหญ่ผ่องอำไพทั่วไทยงดงาม ประชาธิปไตยลุกลามไปเหมือนไฟไม่ลามมิเคยนึกหวั่นครั่นครามทุกยามไม่ยอมจำนน หนึ่งเสียงหนึ่งคิดหนึ่งสิทธิเสรี ความเท่าเทียมต้องมี วิธีประชาธิปไตย เลือกตั้งเท่านั้นเสียงสวรรค์ของประชาไทยรวยจนหรือคนชั้นไหน อย่างไรก็มีหนึ่งเสียง หัวใจผูกพันอย่าลืมกันและกันไปก่อนสีแดงหัวใจอ่อนๆคนบ้านดอนจตุพรพรหมพันธ์ ลบรอยน้ำตาชาวประชาอาสาฝ่าฟัน หัวหมู่ทะลวงสร้างฝัน เติมไฟเพื่อไทยรุ่งเรือง หนึ่งเสียงหนึ่งคิดหนึ่งสิทธิเสรี ความเท่าเทียมต้องมี วิธีประชาธิปไตย เลือกตั้งเท่านั้นเสียงสวรรค์ของประชาไทยรวยจนหรือคนชั้นไหน อย่างไรก็มีหนึ่งเสียง หัวใจผูกพันอย่าลืมกันและกันไปก่อนสีแดงหัวใจอ่อนๆคนบ้านดอนจตุพรพรหมพันธ์ ลบรอยน้ำตาชาวประชาอาสาฝ่าฟัน หัวหมู่ทะลวงสร้างฝัน เติมไฟเพื่อไทยรุ่งเรือง
ต้อง ขอกราบขอบพระคุณ พี่จุ๋มไพจิตรอักษรณรงค์ และพี่วิสาคันทัพนะครับที่ประพันธ์เพลงนี้ ให้ได้ขับร้องกัน อย่างน้อยที่สุดก็เป็นคืนสุขนะครับ แม้ว่าวันพรุ่งนี้เราไม่ได้ไปลานพระรูป แต่การไม่ได้ไปของเราก็ทำให้หลายคนเป็นบ้าไปแล้วว่า ว่ากลัวรถบดมาทำไมวะเนี่ย นะครับ ผมเอง ต้องขอเรียนตรงๆว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยคาดคิดมาก่อน พี่วิสาคงจะไม่เขียนเพลงให้อีกแล้วแหละครับ <laughs> ต้องขอขอบคุณจริงๆครับเป็นครั้งแรกในชีวิตขอให้พี่น้องมีความสุขทุกคน และก็หวังว่าพี่จุ๋มคงไม่จัดคอนเสิร์ตครั้งหน้าอีกสามสิบปีนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะคะ ชายกลางชายกลางที่น่ารักชายกลางทางด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวตู้ส่งชายกลางก่อนนะคะ
ครับ <laughs>